ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี แฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้ไปเบิ่งอันบรรยากาศอยู่บ้าน วัดศรีสว่างวงศ์นะครับเนาะ แอดมินพาไปส่องเบิ่งปู่ผ้าขาวนะครับเด้อ หลังจากงวดที่แล้วแอดมินไปส่องเห็นเลขเนาะครับเนาะ คลับคล้ายคลับคลาเนาะครับเนาะ 71 เนาะ 715 ไปซั่นเนาะครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าพ่อจ้ำเพิ่นเปลี่ยนผ้าใหม่แล้วครับเด้อ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ เพิ่นเปลี่ยนผ้าขาวถุงยามใหม่ เพิ่นเฮ็ดเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะ แต่ว่าแอดมินบ่ได้ไปร่วมพิธีนำเพิ่น ก็เลยไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมเนาะ บ่เป็นหยัง หาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนะครับเด้อ ไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้ไปส่องปู่ผ้าขาวเพิ่นสิให้เฮาตัวใด หรือว่าจะมีแนวทางเด็ดๆ อิหยังฝากพ่อแม่พี่น้องบ่เนาะครับเนาะ อย่าพลาดนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ มหาเฮงม่วนชื่น ไปเบิ่งนำกันครับ อย่าพลาดเด็ดขาดครับ
ไปชุดใหม่น่ะ โอ้
ไปผ้าขาวใหม่ ถุงยามใหม่นะครับเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เอามื้อนี้ก็เปิดหูเปิดตาเด้อปู่ เปิดหูเปิดตาให้ลูกให้หลานเด้อ หูแจ้งตาใส เนาะครับเนาะ มาเบิ่งนำกันครับผม เอา สิเห็นเป็นตัวใดบ่ ปู่เพิ่นสิให้บ่งวดนี้ สิปึกหลายแท้ว่าหั่นว่าซั่น มันจะจมมาเป็นตัวเก่านะครับเนาะ เอา ปู่เลยเพิ่นได้ผ้าใหม่ ถุงยามใหม่ครบเซตนะครับเด้อ ผ้ามัดแอว ผ้าขาวใหม่ เอา ขอโชคขอลาภไปนำกัน สิเห็นเป็นตัวใดบ่นะครับเนาะ
ใส่ถุงยามปู่
ใส่ยามปู่นะครับ ต่อโชคต่อลาภต่อเงินต่อทองเนอะปู่เอ้ย หลานมาขอพรมื้อนี้คือเอา เห็นเป็นตัวใดบ่ครับ พ่อเพิ่นสิโปรดปรานบ่ ปู่เพิ่นสิโปรดปรานบ่งวดนี้ นะครับเนาะ เสียงอาจจะนั่นนะครับ เพื่อทางหมู่บ้านเพิ่นน่ะฉีดยาฆ่ายุงครับผม สำหรับขาปู่กะ
ตัวนั้นหายไปแล้วเนาะ มหาเฮงว่าบ่
ยังอยู่
ยังบ่
ยังคือเก่า เห็นบ่ แม่นบ่
เห็นอยู่บ่
เห็นตัวใดบ่ครับ นั่นไหม ครับผม มาส่องเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ ปู่เพิ่นสิเปิดตาบ่สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ โอ้ย ขออนุญาตนั่งนะปู่
เห็นเวลามหาเฮง
ก็นี่นะ
โอ้ อยู่ตรงนั้นบ่วันนั้นน่ะ
ก็ตัวนี้แหละ เห็นวงนี้นี่เนาะ
นี่นะ เอฟซีเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะ
ก็เห็นบ่ นี่แหละ เห็นอยู่นี่แหละ นี่ ขา
ปู่มหาเฮงชี้เห็นไหมท่านผู้ชม พิจารณาดูนะคะ
เพราะว่ากะเมื่อก็เห็นอยู่นี่ละ ที่ว่า 71 นี่ แต่มื้อนี้ นะครับเนาะ
ประจำมา ประจำมาซองมึงเห็นรู้เห็นคือเก่าบ่
ฮะ
ผู้พระแดงมาล่ำเมืองบ้าน ตัวนั้นมันตัวที่เราได้อยู่วันนั้น
โอ้
อยู่วันตอนละเพื่อนตัวเนี้ย
โอ้
ตัวล่าสุดเมืองบ้านลืมบอกให้
อันปู่อยู่นี่ติครับ ที่ว่าเพิ่นมาล่ำอยู่นี่
เออ ปู่ขาว ปู่ที่ปู่ตาเมืองบ้านเราให้ตัวนี้
ปู่ตาเขานี่ เออ ปู่ชีปะขาว
เออ ปู่ชีปะขาวกับปู่ตา เอิ้นนำเบิดเมืองบ้าน เอิ้นมาร่วมกัน
เออ นั่น
เพิ่นให้ตัวนี้
นั่น นั่น
นั่น นั่น
เพิ่นร่วมกลุ่มมานี่
โอ้ย
ลืมเอาให้
โอ้
ตัวนั้นเพิ่นไปลำย้อนทอนดอกที่อันอยู่เฮียน
โอ้ ครับผม
นี่ล่ะ
โอ้ ตัวนี้ก็คือ
เออ ล่าสุดเมื่อวานนี่ล่ะ
ล่าสุดนะครับเนาะ
เป็นวงกลมไว้ แล้วก็บอกเอา มันได้เด้อ เขาย้ำแล้วก็บอกอยู่เมื่อวาน
โอ้ คือเพิ่นมาลำขอปู่อยู่นี่นะครับเนาะ
ลำอยู่นี่
โอ้
ตัวนี้มันแบบว่าเข้ากับตัวเขาจำฝันอีน้อยๆ ตัวน้องว่าน
<laughs> ต้นสร้างลงมาเลยเต้
ต้นสร้างลงมา
มีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้
มันตรงกันมาสังเกตเบิ่งเนาะ
ครับผม
ตายก็สิเป็นศูนย์ตัว
เออ
ผู้หญิงก็น้ำสี่นี่แหละ
ครับผม
ตัวล่าสุดเมื่อวานนี่ล่ะ
โอ้
มันนำขออยู่
สุดๆ
เอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นน่ะเน้นให้แล้วนะครับเนาะ
วงกลมให้คือเก่าอีกแล้ว
วงกลมให้คือเก่า พิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทาง
แต่ก่อนเราก็วงกลมคือกันจังซี่ล่ะ
ครับผม ก็เขากับความฝันของพ่อจำ สาว
ของพ่อจำก็ 41 มันก็มาตรงกับอันตัวนี้คือเก่า
ครับผม
40 41 คือเก่าเนาะ 41 คือ
โอ้ โอ้ มันก็ตัวเดียวกันแล้วเนาะพ่อเนาะ
เดียวกัน ถ้ามันตาย ถ้ามันตายมันก็สิเป็นศูนย์
<laughs> โอ้ ตัวต้องสร้างเตี้ย
ตัวต้องสร้างนู่นนี่เนาะ
โอ้
มันจะไฟจะจอดเลย
จะไฟ โอ้ย
มื้อนั้นน้ำหลาย มื้อเพียงใส่น่ะ น้ำหลาย แต่ว่าอยู่นี่น้ำมีวัดพุ่น โดดมันจะไปไม่พุ่น
โอ้ ไปไม่เนี่ย
ไปไม่
ดิ่งลงมาเลยติพ่อ
ไปนู่นนะคะ ลงมานี่ น้องควาย เอฟซีอยากซองสั่งน้ำพ่อ
ผู้หญิงบ่ทันเฒ่าบ่พ่อ
ว่าประมาณกลางคน ประมาณกลางคน รู้พุ่นน่ะ มันบ่เป็นตะบกนี่ที่เดี๋ยวหาหูน้ำก็บ่มีนี่ พี่เปียงน้ำมาใส่พี่ มื้อนั้นพี่กันก่อนก็ให้สูง
กันพี่ติ
เออ เปียงน้ำลงมาเตะก่อน บัดนี้ฝันว่าเขาต้นสร้างมัน มันก็บ่มีน้ำแล้วบัดนี้ มันสิตายบ่ น้ำสร้างเป็นศูนย์มันจังได๋
สร้างก็กลมๆ ได้นี่พ่อ
สร้างกลมมันก็เป็นศูนย์นี่แหละเนาะ
ส่องดูดิ
นี่แล้วมันโดดมาแต่พุ่นเนาะ
<laughs> ปลายไม้พุ่นเลยติ
ปลายไม้
โอ้ จมเลยติ
เออ เห็นแต่ไฟจอดๆ เนาะ
<laughs> โอ้ย ว่าพี่ โอ้
มันเป็นตาหนีที่น้ำเนาะ
ค่ะ
คิดแล้วก็ได้
มันเป็นอันฮูหยังพอนั่นน่ะ
มันจังแล้วมัน
นั่นฮูอยู่ข้างนั่น ลงไปหันบอกคืออิหยัง ห้อยอิหยังบ่น่ะ
พิจารณาดูสิคะพี่น้องเอฟซีสายบุญ
ลูกปองอิหยังบ่ล่ะเนี่ย
ตาดีจังนะนี่
เอา
เพราะว่าแต่กี้ แต่สมัยมีน้ำแต่มาตักกิน
ครับ
คันเสียกดึงเสียก เสียกขาด คู่สิไหลลงไปห้วยหลวงพุ่นน่ะ
อ๋อ
น้ำสร้างจากกันห้วยหลวงนี่มันก็ห่างกันประมาณกิโล หลักกิโลพุ่นน่ะ
โอ้
มันไหลลงไป ไปได้อยู่ห้วยหลวง
นี่เป็นบ่อน้ำกินเก่าเนาะพ่อ
บ่อน้ำกินเก่า
สร้างอะ สร้างนี่คือเลี้ยงหมดบ้านแต่กี้เนาะพ่อ
ที่ก็กินอยู่นี่
ครับผม
ที่กินบ่มีน้ำประปา บ่มีน้ำอิหยังเนาะ กินอยู่นี่
โอ้ร่มรื่นมากเลยวันนี้นะ ซองผู้ใดอยากซองพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงกับซอง
โอ้บานเห็นยังเนาะบาน
หึเห็นอะไรอีกล่ะ
เห็นยังหมายังเห็นยัง
จังว่าเห็นแต่เลข4แล้วครับ
อืม
เห็นเลข4อยู่
งวดก่อนเราก็ไม่เห็น เห็นไอ้เจ็ดเห็นหนึ่งหมายังเห็นอยู่ด้วยอันขาปู
เห็นเลข4
เลขสี่
อยู่เปียวนะ
นี่เปรียวบ่มานี่
มันสิแม่นบ่แม่นเปียวมีเปียวออกข้างๆ
แต่ต้องมีหูมีเปียวนั่นแหละเนาะ
ครับผมมันมุมนั้นล่ะพ่อนะผมคือว่าบ่ล่ะ
บ่ เรื่องกว่านี้หรอก
มีหูมีอันมีขว้างไปอยู่ด้วยนะ
อืม
นะ
น้ำไผสิบกเร็วกว่านี้
อืม
เลขสี่
อืม
ต้องมาให้กล้องมาให้ก็ชัดแต่
อันอยู่เปียวนะ
นี่สิแม่นนั่น
เปียวนั้นได้พอ
อืมมันคือบ่ให้มันขังอยู่ขอนเนี่ยขนาดเนาะ
อืม
คนก็ให้มีน้ำจักหน่อยนี่แม่อันว่ามีเปียวก็ได้
กล้องแอดมินกับสั้น
หูใหญ่พร้อมที่ผมเห็นบ่
ครับนั่นน่ะหูน่ะพ่อ
หูบักใหญ่เลย
นั่นน่ะผมเห็นเลข
โอ้
ข้างเทิงครับว่าหนึ่งกะ
อืม
ข้างใต้
514บ่
แม่นบ่บ่แตว่าเลข4อยู่ข้างใต้น่ะ
โอ้หูใหญ่ดีเหรอ
ครับผมนั่นแหละหูนั่นล่ะ
แคปภาพด้วยพี่น้องแล้วผู้มีบุญมี
แต่ว่าข้างเทิงเป็นหนึ่ง
อืม
โอ้ครับ
เป็นหนึ่งเป็นอิหยัง
514
เออ เป็นหนึ่งเป็นหาแต่ว่าตัว4มือเกิงเลย4มือเกิงเลยอยู่แปวหูก่อนเสียเข่านะ
โอ้ยแต่พอยำเลี้ยวลงไปก็เห็นเนาะ
นั่น
เห็นเลข4พุ่นน่ะ
นั่นน่ะ4ชัดเจนเนาะพอเนาะ
ประจำก็เห็นเลขสี่
พุ่นน่ะ4มันเกิ่งอยู่
นั่นอี
ตัวใหญ่พร้อมนี่นี่
ตัวใหญ่พร้อม
อืม
เป็นเปียวเข้าไปนั่นเป็นอิหยังบู้แล้วเข้าไป
ขนาดตาผู้เฒ่ายังเลย
<laughs> เออยังดิ่งเห็นเลยเห็นบ่
ยังเลียวเห็นอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบ้าน
ที่แรกก็บ่ได้เห็นหรอก
ครับ
สังเกตไปสังเกตมาเห็น
เนี่ย นั่นเลข4มือเกิงเลยเด้อน่ะ
อืม
ตาตั้งเทิงมันมีตัวเป็นบ่ชัดเจนเลยทั้งเทิงมีสองตัวอยู่
แต่ว่าตัวใต้สี่ใหญ่ตัวใหญ่
ครับผม โอ้เปียว
อยู่หม่องเปียวน้ำเลย
ครับเปียวน้ำ
เปียวน้ำรักนี่ล่ะ
<laughs> อวยไปทางฝุ่นดิเลย
ลงพุ่นนี่เนาะ
เนาะจะลงห้วยพุ่นนี่เนาะพอเนาะ
เกี่ยวลงห้วยนี่
เอาวิเคราะห์เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งบ่แน่เด้นี่อาจจะเป็นหนึ่งหาเทิงกันบ่
อืม
นี่ตัว4ข้างใต้น่ะ
เรียกว่ามัน514 415ไปอย่างนั้น
สี่นี่เห็นแจ้ง
ครับตัว4มันเกิงเลย
แจ้งไง
แต่ว่ามันจะเป็นแปดก็ไม่รู้นะ
บ่
มันก็งง
สิเป็นหนึ่งคือว่าเนี่ยตัวนี้ทั้งเทิง
อืม
เป็นหนึ่ง
โอ้บ่ได้มีเปียวน้ำเนาะ
ครับผมนั่นล่ะผม <laughs> ตาเลข4เมืองเกิงได้พี่น้องเด้อ
อยู่เปียวน้ำเลย
ครับอยู่แปวน้ำอยู่ทางเขาเพิ่นเลย
เปียวน้ำรักนี้นั่นล่ะ
ก็มีผู้หญิงโตนจากปลายไม้ลงมา
เออผู้หญิงตัวมาแต่ปลายไม้พุ่นน่ะ
ครับผม
เพราะว่ามื้อนั้นนั่นเปียงน้ำมาเปียบเครื่องสร้างนี่เรื่องพี่ขึ้นมาหาติ
เออมีกันอยู่เนาะพ่อเนาะ
เปียงลงใส่ เออเปียงใส่เบิดคืน
อืม
ก็น้ำโอ้ดีขึ้นดีใจอยู่ เปียงแล้วก็เลยมาปิดไว้มาจังหัน บัดนี้กลับออกมาเบื้องน้ำอีกก็น่าว่าซั่นจังหันกลับมา น้ำบ่มีจังเม็ดบัด
<laughs> โอ้ยบ่แม่นอั่น โตลงมาเพิ่นมุดลงไปส่วนบนอ้าก็เลย
ก็ยังว่านี่แหละ
เป็นขว้างอุดูดไปเลยนะ
แปลกดีเนาะ
เออไพ่จอดบาดเดียวติ
ให้จอดเห็นแต่อัน แต่ว่า ตอนเพิ่นโดดลงมาเพิ่นตาย
โอ
ตายจะงองอยู่ในพุ่นน่ะ
้ นอนขดลองงองเลยเป็นบ่พอ
เออ
โอ้ยแม่นแล้วล่ะแม่นแล้วล่ะ
ตาย
แต่งามงามอีหลีเลขสี่งาม
หูใหญ่นี่โอ้แก้วใหญ่ครับ
แปลวใหญ่ครับแปลวใหญ่เห็นหม้องเดียวนี่ละ
คันท่านบ่บวกเร็วกว่านี้ดอก
อืม ออกใส่แล้วลงหวยคือว่านั่นน่ะ อืม เอานะครับเนาะตามนั้นได้อครับเด้อ เฮ็ดจังได๋ก็เห็น แม่นคักแล้วล่ะ พิจารณาเบิ่ง ขึ้นอยู่กับวาสนาเด้อครับเด้อขึ้นอยู่กับวาสนา ของแต่ละคน แอดมินก็สั่นเฮือนกล้องก็ได้
บุญบ่มีก็บ่ได้
<laughs>
เพิ่นบอกได้ก็บ่ ผู้เพิ่นโทรมาบางหันน่ะเพิ่นกะว่าเพิ่นซื้อได้อยู่เรียกหกตัวเขาจำน่ะ
เออ
เพิ่นตัดซื้อเอาแต่ว่าเขามาคืนเบิดแล้วว่า
อืม
เขาบ่ให้ว่าซั่นมันไปเข้ากับเรียกแม่น้ำหนึ่งว่าซั่น
โอ้แต่เลขดังเพิ่นติ
เขาตัดเราตัดเอา
อืม
7129ยังเราตัดซ้ำหน้าซ้ำหลังเราได้ถืออยู่แต่ว่าเขาบ่ให้เงิน
ครับ โอ้ยแต่ซ้ำบ่ถือแล้วเนาะพ่อเนาะ
มันซ้ำบ่ถือ
อืม
ผู้เราโทรมาบางหันน่ะตอนไปรับ
โอ้ เอาไหมเอาไหมเฮา เอาก้อนไข่เลย เอาก้อนไข่เลย เห็นคักปานนี้ อืม ออกแท้ว่าแตะน้ำยังบ่อยู่เนาะ
น้ำบ่อยู่
น้ำบ่อยู่ ออกแล้ว น้ำก็ออกจากสาง เลขก็สิออกแท้อืม
เพิ่นอยากสร้าง
เออ โอ้ เห็นคักอีเนาะพ่อเนาะเลขสี่เนาะ
พี่เปียวนึงอยู่ทั้งพี่นี่
ฮะ
เปียวนึงไปทั้งพี่
แต่
มีสองเปียวแต่ว่าเปียวนี่บ่ใหญ่ปานใด
เออ
เปียว โอ้มีสองเปียวอยู่นี่ เฮ็ดจังไดจังสิขึ้นมาเนาะอีนางน้อย
อืม
สูดน้ำมันได้ไผจะจอดไปเลย
ต้องเลย ท่านไม่กันไปใกล้ใส่ โอ้หน้าฝนแล้วร่มรื่นก็
เอาตามนั้นเลยครับเด้อ
ต้นนั้นสนดก็แต่งามเลยดิ
ถึกฝึกฝนแล้วเนาะ
แต่ว่าอยู่นั่น มองให้มันถือแดดมันบ่งาม
เดี๋ยวจังน้อยก็อันนั้นดอก
โควิดมันงามนะพ่อ